สุภากันเฮ็ดอีหยังนั่น
รถรั่วจักไปเหยียบหยังมา
สูคือบ่ไปซ่อมร้าน
เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเรียนจบไปก็ได้เฮ็ดนี่แหละ
สูคือปึกแถมามาสิพาไปเบิ่งจบไปเขาเฮ็ดงานหยัง นี่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่ชื่อพี่ต้นครับ เป็นศิษย์เก่าที่จบจากโรงเรียนน้ำยืนวิทยานะครับ แล้วก็ จบในสาขาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์นะครับ เป็นรุ่นที่ 8 ตอนนี้พี่ก็สำเร็จการศึกษามาได้ 3 ปีแล้วครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวิแพรวนะคะ จบการศึกษามัธยมจากโรงเรียนมารีวิทยานครราชสีมาค่ะ แล้วก็จบ สาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์เนี่ยจบรุ่นที่ 5 ตอนนี้ก็จบมาได้ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ
ผมชื่อวรินทร์ นามวันนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าแท็กนะครับ จบจากโรงเรียนอุดรวิทยานุกูลนะครับ ในระดับมัธยมศึกษานะครับ แล้วก็ เข้ามาเรียนการยางเป็นรุ่นที่2นะครับ ก็จบมาแล้วประมาณ 9 ปีครับ
ครับสำหรับอาชีพของพี่นะครับ ก็พี่ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ในตำแหน่ง Junior Staff ของแผนก QA นะครับ ซึ่งลักษณะงานก็เป็นการทดสอบผลิตภัณฑ์ ดูคุณสมบัติต่างๆนะครับ ของผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะส่งผลิตภัณฑ์นั้นๆไปขายให้กับลูกค้าครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นบริษัทที่จำหน่ายน้ำยางพารา แล้วก็ จำหน่ายสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับยางพารานะคะที่มีตำแหน่งเป็นผู้จัดการค่ะ พี่จะดูในส่วนของการผลิต ก็คือการผลิตของบริษัทเราเนี่ยจะมีการนำน้ำยางพาราเนี่ยนำมาผสมสารเคมีสำหรับน้ำยาง เพื่อที่จะทำเป็นน้ำยางพีวันคาไนท์จำหน่ายต่อไปค่ะ
วันพี่ทำงานที่บริษัทปิโตรนัสมาร์เก็ตติ้งประเทศไทยนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายน้ำมันนะครับภายใต้แบรนด์ปิโตรนัสนะครับ ตำแหน่งที่พี่ทำอยู่ปัจจุบันก็คือ Area Sales Manager นะครับ หรือว่าที่เราคุ้นๆกันก็คือในส่วนของ ผู้จัดการส่วนภูมิภาคนะครับ สำหรับลักษณะของงานโดยทั่วไปนะครับ พี่ก็จะเป็น งานขายเพราะว่าพี่อยู่ในส่วนของ B2B Direct ก็คือหมายถึงว่าพี่จะเข้าไปขายตรงที่บริษัทใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทกลุ่มทำกระดาษ โรงไฟฟ้า โรงแป้ง หรือบริษัทขนส่งใหญ่ๆ รวมถึงในส่วนของกลุ่ม Construction ต่างๆนะครับ ดังนั้นงานพี่มันจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะ flexible นะครับ ก็คือเรามีหน้าที่ รับโจทย์หรือรับเป้าจากบริษัทมาเสร็จแล้วก็มาทำการวางแผนแล้วก็ออกไปทำ เลขตัวเลขการขายนะครับเพื่อให้มัน ได้เป้าตามที่บริษัทต้องการนะครับลืมไปนิดนึง ปัจจุบันนะครับรายได้พี่เป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันเนาะถ้าตีกลมๆต่อเดือนนะครับเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ100,000 บาทโดยประมาณนะครับ
แต่ที่เลือกเรียนสาขานี้เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะชื่อนี่แหละครับชื่อสาขาที่มันแบบ มันก็แปลกดีนะอะไรแบบนี้เราลองสักหน่อยไหมแต่พอได้เข้ามาเรียนแล้วปุ๊บมันก็ มันก็มีทางให้เราไปนี่หว่ามันก็น่าสนใจนี่หว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับที่ได้มาเรียนในสาขานี้นะตอนนั้นอ่ะ
มีญาติที่ทำงานในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์นะคะแนะนำว่าสาขาเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นที่ต้องการในงานอุตสาหกรรมนะ ที่เกี่ยวงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับยางพาราในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่จบด้านนี้โดยตรงเนี่ยค่อนข้างน้อย ญาติท่านนี้เนี่ยก็เลยแนะนำว่าให้พี่เลือกสาขานี้ค่ะ
กระแสของยางเนี่ยมันกำลังเริ่มปลูกในภาคอีสานค่อนข้างเยอะ พี่ก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของมัน ในอนาคตมันก็คงจะทำให้มันเกิดรายได้หรือเกิดอาชีพที่มั่นคงกับเราได้ พี่เลยตัดสินใจเลือกเรียนเทคโนโลยีการยางนะครับซึ่งก็ต้องบอกตรงว่าการตัดสินใจในวันนั้นนะครับมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะครับทำให้พี่ มีหน้าที่การงานในปัจจุบันนี้นะครับ
พี่ว่าก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้มากหรือน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลครับ เหมือนความรู้ที่สาขาให้เรามาน่ะมันเป็นเหมือนห้องสมุดขนาดใหญ่ ที่เก็บไว้กับตัวเรา เราจะสามารถดึงออกมาใช้ตอนไหนก็ได้ ตามแล้วแต่ศักยภาพของตัวเราเหมือน
เราจะเติมสารเคมีลงไปในผลิตภัณฑ์แล้วเราเนี่ยก็ต้องมาทำการทดสอบว่าสารที่เราใส่ลงไปเนี่ยเกิดการคงรูปไหมเกิดการคงรูปเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในวิชาปฏิบัติการลาเทคเทคโนโลยีล้วนๆเลย ก็เลยได้ใช้แบบ100%เลยค่ะ
ดังนั้น ส่วนตัวพี่เองเนี่ยพี่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ใช้ความรู้ในสมัยเรียนแบบตรงๆเหมือนคนอื่นแต่อาจจะเป็นการเอามาดัดแปลงเพื่อให้เหมาะกับหน้างานที่พี่ต้องทำมากกว่า อย่างยกตัวอย่างปัจจุบันพี่ดูแลลูกค้าในส่วนของกลุ่มโรงงานผลิตยาง นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆในเมืองไทยต่างๆหลายๆแบรนด์รวมถึงแบรนด์ต่างประเทศด้วยนะครับ
โอเคมากๆนะครับกับสาขานี้ ได้รับมิตรภาพจากทั้งเพื่อน ทั้งอาจารย์ ทั้งรุ่นน้องที่เขาคอยดูแลเอาใจใส่เราเสมอๆในวันที่เราแบบทะเลถลายก็จะคอยมีอาจารย์ที่อ่ะ มาตบมาหน่อยให้อยู่ในร่องในรอย
ค่ะสำหรับสาขาของเรานะคะ ก็ มีการเรียนที่ค่อนข้างเน้นไปทางการปฏิบัติการทำแลบการใช้งานจริง การทำผลิตภัณฑ์จริงอะค่ะ ก็เลยทำให้แบบว่าค่อนข้างที่จะเข้าถึงเครื่องมือ ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าเราเรียนจบไปเราต้องเจองานแบบไหนแล้วต้องทำงาน ในส่วนนี้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สาขาเราเนี่ยยังมีไม่มากในประเทศไทยนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นที่ต้องการคนที่จบทางนี้โดยตรงเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการของวงการอุตสาหกรรมมากๆค่ะ
การเรียนในสาขานี้ครับมันไม่ได้แค่ความรู้ มันได้เพื่อน มันได้ครอบครัว มันได้ มิตรภาพอะไรหลายอย่าง
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ตั้งเป้าหมายในใจไว้แล้ว มีสาขาในใจที่เลือกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อย่าทิ้งความฝันนั้นนะครับ อย่ากลัวที่จะพลาดหรืออย่ากลัวที่จะผิดหวัง เพราะสิ่งที่มันจะพลาดและสิ่งที่มันจะทำให้น้องๆผิดหวังมากที่สุดก็คือ น้องไม่ได้เลือกเรียนในสิ่งที่น้องชอบที่สุดตั้งแต่แรก แต่สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ ยังนึกไม่ออกว่าตัวเองอยากเรียนอะไร พี่ก็ขอฝากสาขาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์นะครับ ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้น้องๆไว้ตัดสินใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อยากฝากถึงน้องๆที่ยังหาที่เรียนนะคะ ก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ เลือกสาขานี้เลยค่ะ ยังไงก็มีงานทำแน่นอน 100%ไม่ต้องไปแย่งงานกับใครเลยค่ะ
พี่ค่อนข้างที่จะ ประทับใจนะ เพราะว่า ถ้าณปัจจุบันพี่มองกลับไปเห็นน้องๆหลายๆคนเห็นรุ่นน้องที่กำลังเติบโตขึ้นมา พี่เห็นความเป็นพี่เป็นน้อง เห็นความเป็นครอบครัว ของการยางณปัจจุบันนะ แล้วก็ ต้องบอกตรงว่า อาจารย์หลายๆท่านเอง ก็ มีความขยัน มีความรู้ความสามารถที่จะสอนแล้วก็ผลักดันให้น้องๆเนี่ยเติบโตมามีหน้าที่การงานที่ดีในอนาคต ถ้าน้องๆมองว่าน้องๆอยากจะเรียนสาขาที่ จบมาไม่ต้องแย่งงานกับใคร มีงานที่แน่นอน มีอาชีพการงานที่มั่นคง พี่แนะนำว่าสาขานี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับ ที่อยากจะฝากน้องๆไว้นะครับ
หูไปวันนี้ไปเฮ็ดงานหยัง
อ๋อ สบายใจแล้ว
ว่าแต่จบไปนี่สิได้ไปปะยางซั่นดอก
ว่าแต่มีส่ำนี้บ่
มามาสิพาไปเบิ่งนี่นี่ทั้งล่างนี่ทั้งล่าง สุดสิพากันไปไสนั่น
สบายใจแล้วไปกินชาบูกันเด้อ
รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ล่ะ
จะฝากฟ้าในติล่ะ
เอาสมมุตินี่
บาย
เอามาคันนี้ก่อนมาคันนี้ก่อน